มารู้จัก breadcrumbing ความสัมพันธ์ที่น่าสงสารที่สุดในโลกกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนชมพู่นะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสารและจิตวิทยาเชิงบวก จริงๆ episode ที่แล้วเราคุยกันเรื่องของ narcissist นะคะ แล้วก็ผู้ใช้คำหลายๆคำที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เช่นคำว่า gaslight นะคะ ที่แปลว่าการปั่นหัวเราบิดเบือนความจริงทำให้เราคิดเอ่อว่าเราเนี่ยคิดไม่ถูกนะคะ แล้วก็อีกคนนั้นอะคิดถูก หรือคำว่า ghosting นะคะ ก็คือเป็นผีนั่นเอง if someone ghosts you meaning ก็คือเขาหายไปเหมือนผีเลย เหมือนแบบมาแบบไม่บอกไม่กล่าวลอยๆมา แล้วก็หายไปอยู่ๆก็หายไปเลยนะคะ ghosting นี่ก็เห็นบ่อยใน online dating นะคะ คุยคุยกันอยู่ดีๆนะ บางเคสนะรักกันมากเลยนะกวันอะไรเงี้ยแบบคุยดีมากเลยจะมาหางูนี้งั้น แล้วอยู่ดีก็ ghost ไปเลย อยู่ดีก็หายไปเลย จนงงว่านี่ฉันคุยกับผีหรือเปล่า วันนี้แม่เสนออีกคำหนึ่งค่ะที่ผู้มองว่าเป็นคำที่น่าสงสารมากๆนะมันคือคำว่า bread crumbing ค่ะ แปลว่าเศษขนมปัง พอจะเดาออกไหมว่ามันคือความหมายความสัมพันธ์แบบไหน ถ้าแปลแบบภาษาอังกฤษอ่ะมันอาจจะดูไม่น่าสงสารนะ แต่ลองนึกภาพพอมันแปลไทยออกมาค่ะ เศษขนมปังที่พวกเรานึกถึงอ่ะ ลองนึกภาพแบบ สมมติว่าเราเปรียบเทียบขนมปังเป็นความสนใจที่คนคนหนึ่งมีให้กับอีกคนคนหนึ่งใช่ไหมคะ bread crumbing อะค่ะมันคือการหยิบเศษเสี้ยวของขนมปังที่มันเป็นความสนใจอันนั้นอะโยนให้ โยนให้โยน แล้วคือกลับมาที่บริบทของประเทศไทยที่แบบมีการให้อาหารปลาแบบโยนเศษขนมปังอะพวกเธอ มันเป็นความสัมพันธ์ที่น่าสงสารมากเลยนะ คือไม่ว่าเธอจะเป็นปลาสวายปลาตะเพียน เธอจะยิ่งใหญ่มาจากไหน เธอจะเป็นเป็นปลาเมืองนอก เป็นปลาคาร์ฟเป็นปลาพยูน เป็นปลาโลมาอะไรก็แล้วแต่อะแต่เธอก็จะคอยกินเศษขนมปังที่คนให้ถูกไหม ความสัมพันธ์ที่คนคนหนึ่งอะโยนเศษเสี้ยวความสนใจ โยนเศษเสี้ยวความใส่ใจ ไปเพียงเล็กน้อยอะเพื่อให้เราวิ่งเข้าหาเขา แล้วเพื่อให้เราอะนึกว่าเขาจะให้อะไรที่มันมากกว่านี้ มันคือพฤติกรรมที่toxic มากเลยนะคะ เป็นการทำให้สนใจ แต่ไม่ได้ให้ความรักจริงๆอะทุกคน ชอบ flirt นะ แต่ไม่ commit ไม่ให้ความรักอะที่โดน bread crumb อะเขาไม่รู้นะว่าเขาโดนอะแต่สิ่งที่เขารู้สึกนะคะ มันจะเป็นอาการเหล่านี้ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ คือมันเหมือนเขาจะสนใจเรานะ แต่สุดท้ายแล้วอะเขาสนใจเราน้อยกว่าที่เราอะสนใจเขา บางทีก็บอกว่ายุ่ง บางทีก็บอกว่าติดนู่นติดนี่ติดนั่น วางแผนว่าจะมาหานะ นัดเดทกันวันศุกร์นี้นะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ show up ข้อสองนะคะ เราไม่รู้เลยว่าคนคนนี้คิดอะไรอยู่ในหัวคำที่เราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเขาจะทำอะไร บางทีเขาก็มาแบบ hot and cold ก็ทำพฤติกรรมอะไรที่มันแบบ unpredictable แล้วก็ inconsistent ซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ที่ healthy ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ทุกๆ สิ่งที่เขาทำอ่ะมันทำให้เราสับสนอยู่ในความสัมพันธ์อะไรกันแน่วะรักเราจริงๆไหมนะ ความแบบสับสนมันจะมีความงงงกงกงในความสัมพันธ์แล้วก็ลากกันไปแบบเนี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนเขาโยนเศษขนมปังให้เรากินอ่ะแล้วเราก็ว่ายตามว่ายตามกินนิดกินหน่อยกินนิดกินหน่อยกินนิดกินหน่อยเพื่อ expect ว่าวันหนึ่งเราจะได้ก้อนขนมปังชิ้นโตอะ มันน่าสงสารมากเลยนะ หดหู่ด้วยอ่ะ พวกเราสงสัยใช่ไหมว่าจะมีคนแบบนั้นอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ด้วยเหรอที่แบบได้รับความสนใจแบบเล็กๆน้อยๆแต่ก็คิดว่าโอ้เขาสนใจเรามากเลยอะไรเงี้ย มันมีนะทุกคน ประเภทคนที่ low self esteem เนี่ยแหละค่ะ คนที่รู้สึกว่าเอ่อคุณค่าของตัวเองเนี่ยถูกผูกไว้กับ attention ของใครสักคนหนึ่ง เขาจะรู้สึกว่าเขาได้เป็นตัวตนของตัวเองเมื่อมีการใส่ใจจากใครสักคนหนึ่งเอาจริงฟังดูคล้าย narcissist ไหม ซึ่งจริงผู้เชี่ยวชาญบอกว่าคนที่เป็น bread crumber ส่วนใหญ่นะคะ มีลักษณะของ narcissist ค่ะ คือเป็นพวกชอบแบบเล่นเกมอะเล่นเกมเก่ง แล้วก็มองความสัมพันธ์เป็นแค่เรื่องตื้นเขินนะแล้วก็ปั่นหัวคนไปทั่ว อันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีในการดูแลตัวเองนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เรากำลังโดน bread crumbing อยู่หรือเปล่านะ อันดับแรกเลยนะคะ คือบางทีเราก็ไม่รู้ตัวเนาะ แต่ต้องรู้ไว้เลยนะคะว่าไม่มีใครสมควรได้รับการ treat แบบนี้ รักมันควรจะเป็นเรื่องของคนสองคนที่มีความสนใจในตัวกันและกันที่เท่ากัน แล้วอยากจะ invest ร่วมกันแบบ equally ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง แต่มัน equal อะให้เราฝึกวาง boundaries เอาไว้นะคะ ถ้าเราเจอคนที่มีพฤติกรรมแบบนี้ วาง boundaries เอาไว้คือวางขอบเขตว่าอันเนี้ยเรารับได้นะ อันเนี้ยรับไม่ได้นะ สื่อสารออกไปให้ชัดเจนนะคะ ว่าเราต้องการอะไรในความสัมพันธ์กันแน่ แต่ถ้าเขาไม่สามารถให้ได้หรือพฤติกรรมไม่ได้มีการปรับปรุงตัวขึ้นเนี่ย ก็ให้ unmatch block หรือ step back ถอยออกมาค่ะ ให้กลับมารักตัวเองนะคะ ซ่อม self esteem ของตัวเองใหม่ แล้วมานั่งคิดทบทวนพิจารณาค่ะว่าจริงๆ แล้วสิ่งที่เราต้องการในความสัมพันธ์น่ะมันคืออะไรกันแน่ เพื่อที่เราจะได้เข้าใจตนเองนะคะ เราก็จะได้มองหาคนที่สามารถไปด้วยกันกับเราอย่างเท่าเทียมกันจริง ๆ คู่บุญคู่บารมี อย่าลืมนะคะ รักตัวเองให้มากที่สุด และรู้ว่าสิ่งใดเหมาะสมที่สุดสำหรับตัวเอง เราทุกคนเป็นคนที่มีคุณค่านะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำอะไร successful มากมาย แต่ทุกคนมีคุณค่าในแบบของตัวเองค่ะ และเรา deserve ความรักที่ดีค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการ move on กันดีกว่าทุกคนว่า ถ้าเราเจอหลังจากที่เราผ่านเรื่องราวแย่ๆมาแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีการดูแลจิตใจตัวเองและ move on อย่างไรได้บ้าง เดี๋ยวไว้มาเจอกัน episode หน้าค่ะ ถ้าชอบคอมเมนต์เกี่ยวกับจิตวิทยา การพัฒนาตัวเอง การดูแลจิตใจตัวเองให้ดี และการเติบโตนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด follow นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าอยากฟังเรื่องอะไร ไว้เจอกันใหม่ episode หน้าค่ะ